ตีให้เข้ากันแบบนี้ครับ ไม่ต้องปรุงอะไรฮะ แล้วก็ตั้งกระทะไว้แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเทลงไปเลยครับ เกลี่ยไปครับ เกลี่ยไป กับไข่เจียว ไข่ที่เราเห็นนี่ไม่ได้ปรุงนะครับ ทำให้เป็นแผ่นใหญ่ๆนะฮะ ไข่ไก่สามฟองนะครับ โอเคครับ ได้แล้ว นำขึ้นมาเลยนะครับ สำหรับไข่เจียวที่เราเจียวเสร็จไปครับ ปิดแก๊สด้วยครับ ปุ๊บนะ ฟึบครับ เสร็จเรียบร้อยนำมาใส่จานแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการแบ่งนะฮะ แบ่งเป็นชิ้นประมาณนี้ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เตรียมกระทะแบบนี้ครับ เปิดไฟต่อ เรานำพริกกับกระเทียมที่โขลกเข้ากันครับ นี่ฮะ ลงไปเลยครับ นำไข่ลงไปได้เลยครับ ตอนนี้ ลำดับแรกครับ ใส่น้ำปลาครับ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาวครับ ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยครับ เคี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดสัก ตามมาด้วยใบกะเพราครับ อืม เรียกว่าเป็น ผัดเผ็ดไข่เจียวที่รสร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ อ่าเสร็จแล้วปิดแก๊สได้เลยครับ อือหือ มาแล้วครับ
เมนูนี้ไปทำกินกันได้เลยนะครับ นั่นคือผัดเผ็ดใบกระเพราไข่เจียว รับรองว่าอร่อยทุกมื้อแน่นอนนะครับ ลองทำกินกันดูนะครับ